ไม่อันนี้ เพจ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแฟนเพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์ครับพี่น้อง วันนี้นะครับหมอลำขวัญใจแฟนนะครับมาทำการแสดงอยู่ที่วัดเพชรลาราม บ้านเพชร เพชรละครนะครับตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องวันนี้มาหอดจอดถึงตั้งแต่เช้าคณะกรรมการการให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชนทุกทุกท่านนะครับขอบคุณพระอาจารย์พระครูนะครับที่ให้โอกาสขวัญใจแฟนได้มาทำการแสดงวันนี้มื้อนี้งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้เดี๋ยวแมนจะพาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในงานวันนี้นะครับบรรยากาศภายในงานวันนี้ อันนี้ อันนี้หิ้งพระมื้อนี้วันพระด้วยเนาะวันพระนะครับตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วเดี๋ยวแต่ขึ้นไหวนะครับแม่เพื่อนกสิมีนะที่ แต่งหมากแต่งผู้ให้ลูก หมากผู้แต่งให้ แม่กับพ่อกันนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับแม่กันนั่งอยู่หม่องเก่านะครับติดอาหารพระพี่น้องเขามาหาได้ เมื่อนี้นะครับมีปลาร้าด้วยพี่น้องเด้อ ปลาร้าแมนจักรพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องที่มาเบิ้งหมอลำนะครับอยากได้ก็มาติดต่อหลังเวทีได้หรือว่าทักหาตัวแทนได้นะครับปลาร้าแมนจักรพันธ์นะครับพี่น้อง ปลาร้าแมนจักรพันธ์นะครับ ผมจะพาไปดู เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับพี่น้องฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์นะครับ อุ้ยใครเอ่ย <laughs> ฝากกดแชร์นะครับ ไปที่เต้นแรกกันครับ ไปที่เต้นแรกนะครับอันนี้เป็นเต้นของผู้จัดการนะครับของพี่เมย์ขันมหาก็มาหาเต้นสีอันนี้คือประจำเลยบ่สีนี่เห็นบ่มาเนี่ย อ๋อ เต้นผู้จัดการสีสีนี่เด้อครับสีใสๆขึ้นหนานี่แหละครับ
ของหน้ารถเขามา
เออ
มันพอไม่พออันนั้น เอกที่ไม่พอไปยดอนแล้วไก่ ไอ้สา
อืม
ที่ที่สี
อืม
พญายขี่รถมาไม่สวนข่อย
เออ
เฮ้ยมารับยังมาแหล่แต่
<laughs> บอกแล้ว อันนี้เราเปิดได้ ปกติเลยใช่ไหม เปิดได้ปกติใช่ไหม
เปิดเปิดเพราะว่าเพิ่งก็โพสแล้วว่าก็โพสแล้ว
อ๋อเหรอ พี่น้องครับมื้อนี้แม่นจักรพันธ์นะครับสิมาแนะนำศิลปินตลก บริวารตลกครับ คนผู้นี้มีความสามารถ เล่นตลกก็ได้ล่ำเป็นตัวได้ทุกตัวเลยเนาะได้หมดทุกตัว พระเอกดาวไล่พ่อพญา เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับวันนี้มา ร่วมกับ ครอบครัวขวัญใจแฟนแล้วครับมาดูกันครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ มามามาสัมผัสจังหน่อยในเร็ว
สวัสดีครับพี่น้อง
น้องเจมส์ครับ เจมส์จิรายุทธ
เจมส์จิรากรครับ
เจมส์ เจมส์จิรากรครับมื้อนี้มา
ครับ
มาอยู่กับขวัญใจแฟนแล้วอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อันนี้เขาไม่ต้องบอกเดี๋ยวกอง
กันว่าหนาวางสิกันเสียมากเสร็จแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวมาประจำฝากพี่น้องในเด้อฝากฝากติดตามน้ำเนี่ยมื่อนี้มาขอเป็น ขอเป็นลูกพี่น้องทั้ง หมอลำขวัญใจแฟนนะครับหัวหน้าหมอลำขวัญใจแฟนพี่แม่นจักรพันธ์เนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องเกมน้ำเด้อพี่น้องเด
แมนครับผม ค้รับน้องเกมนี่มีความสามารถหลายด้วยครับพี่น้องล่ำก็ได้
อ ครับ
ล่ำได้ทุกตัวบ่
ล่ำใดครับวัด วัดตั้งให้เล่นยังเล่นได้เบิ่นครับอยากให้อยากให้เป็นยัง
อยากให้เป็นอย่าง
แม่นครับ
โง่ยก็อยากให้เป็นพระเอกแทนแม่นสังพันธ์เลย
โอ้ยไปเฮ็ดหนาไหมกันครับ
เมื่อนี้น้องได้ขึ้นเวทีอย่างเป็นทางการเนาะที่วัดเพชรเอ่อบ้านวัดเพชรลาราม
ครับ
อ่าเพชรบูรณ์ครับพี่น้องเมื่อนี้ จะขึ้นเวทีในรูปแบบของ
ตลกครับ
เป็นตลกเอาแล้วบาทนี้แสดงว่าคนใจแฟนมีตลกเสริมทัพอีกครับ
ครับ
แล้วก็หน้านี้จะเป็นเมดอน เมดอน มือนี้เสริมทัพอีกนะครับคือน้องเจมส์ที่จริงแล้วเล่นได้ทุกตัว
ครับ
แต่ว่ามือนี้ ขอหัวหน้าขอเบื้องความสามารถ ตลกก่อน
ครับ
หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นนะครับก็จะรู้ว่าน้องเจมส์นี่มีความสามารถขนาดไหน นะครับ
ครับแล้วก็ฝากพี่น้องกันเด้อมื้อนี้แบบ มามือแรก
มือแรก
เพิ่นกับเปลี่ยนตลกเลยวันนี้
โอ้ มือนี้สิบอกพี่น้องครับ ตลกไหมตลกไหมวันแรกนะครับ
ครับ
ตลกไหมมือแรก
อยากให้พี่น้องอยากให้พี่น้องมาสัมผัสครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่ะ สิเป็นบทบาทใดมื้อแรกนี่อยากให้พี่น้องมาติดตามพี่น้องทางบ้านเพชรละคร
ครับ
ผู้ใดอยู่ไกลบ้านทางเพชรบูรณ์กะฝ่าวมาตะวินตอนนี้สาดเต็มแล้วนี่พี่น้อง
ศาสตร์เต็มแล้วเต็มแล้ว
สาดเต็มหน้าเวทีแล้วครับ
ตั้งแต่เว้นแล้ว พี่น้อง พบเพื่อนในการต้อนรับดีประคับ
ครับ
ดีใจหุ่มๆอยู่แม่สินสวัสดีครับแม่พ่อมาพ่อแม่ พี่น้องครับที่เบิ้งไล่สดอยู่ตอนนี้เด้อฝากนะครับอันนี้ของศิลปินมาใหม่นะครับน้องเจมส์ติดต่อได้เพจ เฟซบุ๊ก ของเจมส์ชื่ออะไรครับ
เกมกีฬากรเลยครับสื่อเฟซบุ๊กเลยครับภาษาไทยเลยครับ
ภาษาไทยบอกครับ สะกดตรงๆเลยพี่น้องเจมส์จิรากร
ครับ ครับ
นะครับมาสังกัดขวัญใจแฟนมือนี้เพิ่น สิขึ้นตลกนะครับ เอารอติดตามผลงานเพิ่น เนาะรอติดตามของน้องเจมส์นะครับสังกัดขวัญใจแฟนเต็มรูปแบบเดี๋ยวแชร์แอดมินแต่งรูปแล้วโพสให้รอบหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับอ่าส่วนนางเอกน้อยนะครับสนิทนางเอกน้อยอันนี้ผู้เก่านะครับเก่า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> เจ้าไปใส่มากกว่าเพิ่นท่วงไง
ฮะ
เออ
อัน รถตั้มหมาค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ออกจากงานจากอ่านาสารกลางขอนแก่น
เออ
ออกมาถึง มันจาคีรี
เออ
หมาเรียนตัดหนารถค่ะพี่น้องเอ้ยมาไต่จังยัง
แต่ยังผู้จัดการม่วงนะพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้แต่งหน้าครับเพิ่นสิขึ้นหน้าประมาณสองทุ่มนะครับ
ก็ต้องไปแต่งงานแล้ว
เพิ่นสิขึ้นหน้าประมาณสองทุ่มหัวหน้าสิไปอยู่แต่ว่าหัวหน้าขอเป็นแอดมินก่อน จักทุ่มแล้ว เออเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคอยจะไปไล่บรรยากาศจะเข้าหนึ่งให้พี่น้องได้เห็น ตอนนี้นะครับขวัญใจแฟนขาดแอดมินภาคสนามก็เลยได้เป็นเอง ทางเทียแต่งหน้าแล้วเลือกแลนออกไปอัดคลิปอัดอย่างเองมาฮอดงานมือนี่กับมาถ่ายคลิปถ่ายอย่างลงรูปลงอย่างเองนะครับ ขวัญใจแฟนยังอ่า เปิดรับสมัครนะครับแอดมินสวัสดีค่ะ เปิดรับสมัครแอดมินเด้อแอดมินภาคสนามนะครับวันนี้ขอทำหน้าที่ไปก่อน เอากดแชร์ออกไปครับกดแชร์ออกไปครับผมเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับสู่เมืองน่าอยู่ครับผมขอบคุณพี่น้องเพชรบูรณ์เราจะพาไปเบื้อง บรรยากาศหน้างานกันนะครับทุกคน สาดหลายหลายมือไปอุ่นใจครับ สาดหลายแห้ง อุ่นใจมากนะครับ งานฟรีเด้อพี่น้องมือนี้งานฟรีครับผม สถานที่ย่ำกว้างครับพี่น้องครับสถานที่ กว้างกว้างพี่น้องเลย สถานที่งามมากครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องเริ่มมาแล้วพี่น้องมากก็อย่าลืมเสียแขนยาวมานำเด้อครับผม อากาศ หนาวนะครับอากาศหนาว นี่ครับผม บรรยากาศข้างหน้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่กับตันจะมาไม่ได้ดูเลยสวย แมนไรแสดง ถ้าแม่เดี๋ยวสิพยายามไล่เบิ้งนะครับพยายามไล่เบิ้งนะครับ สวัสดีทั้งแปดสิบท่านนะครับพี่น้องแชร์ไปเด้อแชร์ไปครับพี่น้องมื้อนี้คนใจแฟน งานปีอีสานไกลเพชรบูรณ์กำลังไปครับอ๋อยินดีต้อนรับครับ เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะครับ มีที่นั่งแม่สินมีที่มีที่นั่งบ่มีเด้อแม่ มีอยู่ครับแม่เขามาด้านหน้าเดี๋ยวจะจะไล่ให้เบิ่งมันก็พอมีอยู่ เพิ่นปูเพิ่นก็บ่ได้ปูติดกันปานนั้นเนี่ยครับเพิ่นก็ปูห่างๆอยู่อันนี้ฟังลำโพงทางซ้ายมือคนเบิ่ง มันก็สิมี มีหม่องว่างอยู่แม่โซนหม่องนี้นะครับโซนหม่องนี้ โซนหม่องนี้แล้วก็เนี่ยครับมันก็ยังพอมีหม่องหม่องว่างอยู่ครับ นี่แม่จังซี่มันก็ว่าง นะพอพอแซมได้อยู่จังซี่สิก็แซมได้นะแม่ มามาครับทุกคนมันก็บ่ได้ติดหนาลำโพงปานนั้นนะครับก็เจ้ากระปูไว้อยู่มันมันก็ดูได้มันเพราะว่าสถานที่มันนี่กว้างแฮงแม่ สถานที่กว้างครับ เดินฟังลำแมนครับเดินกว้างครับเดินกว้าง มาไปจังมาครับมาครับ นี่มาแล้วนะครับ ได้ยังกินเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นมากินข้าวอาหาร กินข้าวแล้วติแม่ กินข้าวแล้วติ กินแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ
แฟนมาโบ
ตอนนี้ทีมงานกำลัง
จังใดน้องก็ทักหา
เช็คระบบเสียงนะครับทุกคน
เขาบอกที่เรื่องทุกข์ใจ
เห็นมั้ง
ให้กราบก็ได้ออกมาหาได้ พอเว้าให้คืนยากหลาย
กินข้าวไหมครับ ข้าวไป
ถ้าอายออกไป
แล้ว
สิคือ
แซ่บบ่น้องแม่แซ่บบ่
เป็นอยาก
โอ้ยกินแต่บะฮุ่งใส่ถุง
ไปพบ
ปาดพี่น้องมึงนี่เนี่ยตัวอย่างนะพี่น้องเด้อ
แต่ นา คือ
ปิ้งไก่พร้อม
ดอกนา
เออขอบคุณเด้อครับแม่อยู่บ้านไหนเนี่ยครับอยู่บ้านไหน
ก็แค่ เธอลำพานคุยกับ
โอ้ใกล้ๆเขานี่บ่
ที่
โอ้
เขา
จักโล
ชีวิตสิมา
สามโล
มี
โอ้ยบ่ไก่สามโลสามโลบ่ไก่
ก็เจ็บแทนคนลาที่เจ้าบอกว่าใจสิเพมา อยากหายตัวไปอยู่เมืองไกล แต่ไอก็เห็น
ไฟแห้งเลย
ได้แค่รู้ตัว มาฮอดมือนี้หน้าที่ของน้องก็คือหาเขา สถานะเดิมๆสองเฮา
ไฟแห้งแท้
มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่ะ
แต่โด
ไฟแห้งแท้
อดีตหักสองเฮามันพยายามเบาในทุกเหตุผล ที่เขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดเปล่าความเก่าเบา โด แฟนสิมาโทร เขาน้องพอสมีเวลาให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะแค่ผมทอดตา คงบ่ยากดอก สายโทร เบอร์อายแค่เพียงโทรไลน์ให้เฝ้าโลก ปัญหาก็ยัง
คันเร่งมีปัญหา
ไปหา
ระวังนะแม่ระวังเด้อ
โอ อย่าผิดหวัง เด้อ มาฮอดมือนี้
มันเป็นยัง
หน้าที่ของน้องก็คือหาเขา
มันเป็นยังอ่ะ
สถานะ
รถเป็นยัง
เดิมๆสองเฮามันเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้
อดีตสองเฮามันพยายามเบาใน ให้โอ มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้เขาสาวความเก่าบ่เอา
มันเป็นอย่าง มันเป็นอย่าง
ดอกแฟนสิมาทวง เศร้าโนขอสำนี ลาให้เฝ้ากลับไปเคลียร์ขอฟ้าแค่ผมขอตาคงบ่ยากดอกสายโทร มาอายแค่เพียงเอาลายให้เฝ้าโลก
สำหรับผมอะไรสองร้อยขอบคุณครับ
มันทาง ก็จะเพ้อ
ขอบคุณครับ
ไปหาทางโอ
กินตัว
เดี๋ยวสิพี
เบรก
กันเด้อ
เบรกเบรกมันค้าง ก่อนนั่นแหละ ระบบไฟครับทุกคน สวัสดีนะครับฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากแชร์นะครับผม
ทางเราก็ลดลงเพียงปัญหาเพียงแต่คม เธอเอาแต่ตาที่เป็นบุญเธอเป็นทุกข์เป็นทุกข์ยังไงอ่านี่แหละตัวประโยชน์เพราะเราก็เกิดมาคู่กันใครทำบุญเยอะก็ชนะได้คือ เพราะ
แชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไปครับผม
สามารถจะทำได้เราก็สังเกตได้ว่าคนไหนที่ดี
วันนี้สถานที่แบบ ย่างกว้างพี่น้อง
ที่คนมาช่วยเพราะเขาได้ทำบุญกุศลกับเครือญาติกับมิตรสหายกับเพื่อนร่วมบ้านเยอะพอเราอับจนอยู่ตรงอับใจถ้ามีเครือญาติมิตรสหายเพื่อนบ้านมาคอยช่วยเหลือนั่นแหละโยม
เป็นใจให้ตลอดครับขอบคุณครับ ผู้ใดสิมาเนี่ยครับมื้อนี้ครับผู้ใดสิมาเนี่ย
คือมิตรที่ดี คือบุญของเราที่สะสมไว้
มาเนี่ย
โยมจะเห็นในงานบางงานก็มีคนเล็กคนน้อยบางคนก็มีคนเยอะนั่นแหละการสะสมบุญหรือการสามัคคีร่วมกันทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันแล้วเราเกิดภพในฉันเราจะเกิดมาเป็นพี่น้องกันในภพนั้นชาตินั้น
เดี๋ยวการลงก็ส่ง กทมนะรอก่อนนะครับผม
เราจะเห็นว่า
ฝากติดตามครับฝากติดตามนะไม่แน่ไม่แน่ครับผม
บางคนที่ เสียชีวิตไปตายเป็นกลุ่มเป็นก้อนห้าสิบหกสิบคนบางคนมาเกิดใน ในชาติเดียวกันก็เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกก็มีเกิดมาอยู่กลุ่มบ้านเดียวกันก็มีอยู่ใกล้ถึง
ทีมงานเครื่องเสียงคุณภาพครับนี่ ควบคุมโดย
เพชรอยู่เพชรนครอยู่ถึงขอนแก่นชัยภูมิเนาะอุบล
จานจอย
ถึงโคราชแล้วก็มาอยู่เพชรนครเพราะเคยได้ทำบุญร่วมกันไว้ในภพก่อนๆเนาะ
ทีมไฟ คือมืดเนี่ย ว่าใส่ไฟ
ก็เลยมาเป็นพี่น้องร่วมบ้าน
เออ
ที่คนตักบาตรร่วมขันเป็นคู่บ้านคู่เรือนเป็นลูกผัวเมียมีภรรยาร่วมกันนั่นแหละคือบุญกุศลทั้งนั้นคุณโยมเราสังเกตได้ง่าย
เออ
ไม่ต้องสังเกตไกลหรอกพระพุทธเจ้าเองท่านก็สังเกตรอบตัวทั้งนั้นที่ท่านตรัสรู้ท่านก็สังเกตในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมาพิจารณาว่าเอออย่างนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้เนาะคนทำเป็นอันนี้คนทำไม่ดีเป็นอย่างนี้ท่านก็เลยตรัสรู้ก็รู้ว่าบาปบุญมีจริงเทวดาอารักษ์ก็มีจริงคนเราไม่เชื่อบุญคุณโทษ
สวัสดีครับพี่กุ้งครับสวัสดีครับ
ก็เกิดไปอยู่ น้อยนิดถ้าคนเราเชื่อว่ามีบุญจริงมีบาปจริง มีบุญคนเราเชื่อบุญก็ทำบุญไว้เยอะบางคนไม่เชื่อบุญก็ทำบาปไว้เยอะเช่นเดียวกันคุณโยมชีวิตทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่กับตัวเราเองอัตหิอัตโนนาโถนั่นแหละตนเป็นที่พึ่งของตนฉันใดเมื่อตนเองรู้ได้
สิได้สิได้ไปแต่งหน้าเนี่ย
แต่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็พ้น
สิได้ไปแต่งหน้าพี่น้องก็จะได้ออกมา
พยันตรายทั้งปวง ถ้าเราไม่รู้ในสิ่งที่จะเกิดกับตัวเราเราก็หาสิ่งที่จะเกิดเราและเป็นอันตรายทั้งปวง
สิได้ไป ขายกองสลาก กับ
เราก็เป็นทุกข์นี่แหละตนเท่านั้นคอยสังเกต
ทางวัด จะได้ไปขายบัตรช่วยทางวัด
ใจ
บ่เป็นบ่เป็นบัตรบัตรของงานนี่
นี้บุญนี้
ขาย ขายอย่าง
บอก
ขายฉลากแม่ขายเพิ่นมีสอยดาวไหมครับเพิ่นมีสอยดาว
ว่า
มีสอยดาวเดี๋ยวจะไป
ว่า ศีลน้อยก็บ้าดู
ไปแต่งหน้าออกไปเพราะว่ามื้อนี้พระเอกนางเอกพี่น้องมาตะเวนครับมาสอยดาวนะครับมาทำบุญ พระเอกนางเอก มื้อนี้สิออกไปข้างนอกออกไปซอยเพิ่นขาย ขอบคุณนะครับขอบคุณ เขาเป็นอย่างเนี่ยของขวัญดาวเนาะ เอา มาเด้อพี่น้องเด้อผมยังยังพอมีหมองว่างอยู่ข้างหน้าตรงนี้มันจะเป็นลำโพงเนาะอาจจะแบบ เสียงดังแน่จะน้อยพิเศษสำหรับคนที่ อยู่หนาตู้ได้เพราะตรงนี้มันว่างนะครับแต่ตรงกลางน่าจะเต็ม
หัวใจสิขาดหลังจากได้คุยกับเจ้า เหมือนเธออยู่ในสำเนา หัวใจของอ้ายไปแล้ว เธอเดินเข้ามา ว่าของอ้ายเบิดสุแล้ว หักใส่ ปากตาแล้วสุดท้ายแล้วคืออ้ายบางใจ
เมื่อใดมีอะไรสุดปิดยังครับยังไม่มีครับผม แสดงใส่เนาะมือนี้ยุอ่า เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์ครับ อำเภอหนองไผ่ ตรงนี้ร่างกาย อ๋อ ขอให้หายเร็วๆนะแม่ขอให้แข็งแรงเร็วๆนะครับ แชร์ให้เราขอบคุณครับเพิ่มไฟให้สว่างเพิ่นยังไม่ได้เปิดไฟเลยครับเมื่อกี้ เพิ่นยังไม่ได้เปิดไฟครับเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นยังไม่ได้เปิดไฟเพิ่นเพิ่นล่องไฟบีมซื้อไฟเงี้ยเงินฟ้าไหมครับเพิ่นไฟบีม ดินอะไร ลบอะไรอาจจะแจ้งหน้า ทุกคนครับอย่างสั้นขออนุญาตลงไลน์นะครับเดี๋ยวมันจะได้แต่งหน้า ขออนุญาตลงไลน์นะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับพอกันพี่น้องงานฟรีมีเด้อวัดเพชรลารามนะครับ บ้านเพชรละครตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับงานฟรีพี่น้องพอกันครับ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ